สนธิญา เตรียมฟ้องกลับ ปุ้ยพิมลวรรณ ลั่นต้องมาขอโทษผม วันนี้ วันที่ สาม พฤศจิกายน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บชก.นายสนธิญาสวัสดีได้นำจดหมายและเอกสารเข้าชี้แจงต่อ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้ลบชื่อที่มีอยู่ในสารบบหมายจับของกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติ และเตรียมฟ้องกลับนางสาวพิมลวรรณหุ่นทองคำหรือปุ้ยพิมลวรรณพิธีกรนักแสดง และอดีตผู้จัดรายการคนดังนายสนธิญากล่าวว่าเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาตนได้เดินมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้เอาบัตรประชาชนไปสแกนปรากฏว่ามีหมายจับขึ้นตัวอักษรสีแดงและตนได้มีการตรวจเช็คที่เจ้าหน้าที่ ปรากฏว่าคดีแรกศาลอัยการเพิ่งสั่งยกฟ้องในกรณีที่ตนเคยไปแจ้งกรณีที่ดาราคอลเอาท์ และคนที่ดำเนินคดีตนคือปุ้ยพิมลวรรณ และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาฝ่ายคดีอาญาพิเศษสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องใคร ซึ่งอยู่ในระหว่างพิจารณาคดี ในส่วนของประเด็นที่สองเป็นคดีที่ค้างอยู่ กรณีที่ตนถูกฟ้องโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ เตมียเวท ซึ่งเรื่องนี้ตนได้ไปขึ้นศาลมาเมื่อวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาและศาลนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้และตนได้ทำประกันตัวไว้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ตนเลยต้องมาทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้ตรวจพิจารณา และวันนี้ตนเอาเอกสารที่สำคัญมาทั้งหมดส่วนกรณีของปุ้ยพิมลวรรณที่พาดพิงตนล่าสุดทางทนายความของปุ้ยพิมลวรรณ ให้ทนายความส่งเอกสารมาหาตนเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจำนวนหนึ่งล้านบาท แต่อัยการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องตนเพราะฉะนั้นปุ้ยพิมลวรรณต้องลบทุกอย่างให้หมด และต้องมาขอโทษตนด้วย